เราขึ้นน่ะเราจับเลขไหนเราหาเลขไหนมันก็เข้ามันก็ถูกไปหมดเชื่อไหม725 261 750น่ะทุกคนเชื่อไหม เจ๊แค่ search ใน Google อ่ะ ทุกคนนั่นแหละมันเป็นเลขจาก Google และเป็นเลขความฝัน แค่เจ๊ search เชื่อไหมคนดวงขึ้นทำอะไรก็ขึ้นไปหมด จะไม่ว่าจะหยิบจับหาเลขไหน มันก็เข้าไปหมดพอเวลาคนเราดวงขึ้นน่ะเราไม่ต้องพยายามอะไรเลยเว้ย มันจะมาโดยที่แบบเราไม่ได้ทันตั้งตัวเลยทุกคนจริงๆ เดี๋ยวขอดูแชร์ก่อนนะ ทุกคนเชื่อไหมแบบเวลาดวงขึ้นมันมาแบบมันไม่ทันตั้งตัวเลยเว้ยเจ๊ไม่รู้เลยว่ามันจะมากลับมันแบบ มันจะแตก3ตัว3งวดติดอะทุกคนเชื่อว่าแบบ มันเป็นแบบประวัติศาสตร์ในใจเจมากคือมันเป็นอะไรที่ยากมากๆที่คนคนหนึ่งจะทำให้เลขรัฐบาลไทยเข้า3ตัว3งวดติด มันยากแบบมากๆจริงๆแต่เจ๊ทำได้และเจ๊ทำได้ถึง5ครั้งในปีที่แล้ว725 261 750 761 235เจ๊ทำได้งวดปีที่แล้วเจ๊ทำได้5ครั้ง ถึงแม้มันจะไม่ติดต่อกันงวดหลังๆแต่ทุกคนจำได้หรือเปล่ามี761มี235อีกเนี่ยบางคนเนี่ยโอ้โหถูก 60,000 ถูกเห็นไหมทุกคน ถูก750กันเยอะมากๆทุกคนรู้จักเจ๊เพราะ750จริงๆเจ๊จะไม่มีวันลืมมันเลยอ่ะ ยังทันนะคะกลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยทั้งสิ้นลิงก์ด้านล่างถ้าใครอยากเข้ากลุ่มฟรีนะคะมีทุกแนวทางของเจ๊เจ๊ไม่เก็บเงิน นะคะถ้าใครอยากเข้าคือเข้าลิงก์ด้านล่างนะคะบอกแอดมินว่าขอเข้ากลุ่มฟรีเจนุกหน่อยแล้วเดี๋ยวแอดมินจะดึงเข้าไม่เสียตังค่ะไม่มีการหลอกแอดทุกคนเข้าไปนะเพราะว่าวันนี้เอ้ย เพราะหลายคนอยากเข้ากลุ่มแต่ยังไม่มีงบไม่มีเงินนะคะแค่นั้นโอเค มาถึงแชร์ถึงหรือยัง วันนี้เช้าแตกจีนเช้าเด้งบนล่างโอ้โหปังไม่ไหวอีก300แชร์ค่ะถึงแล้วมาทุกคนขาพร้อมหรือยังเคยถูก4งวดแล้วค่ะเห็นปะ เห็นปะทุกคนปีที่แล้วเจทำได้ถึง5ครั้งเจคิดว่าตัวเองเก่งมากแล้วใครจะว่ายังไงไม่รู้นะ725 261 750 761 235 5ครั้งเจ๊ทำได้ถึง5ครั้งใครจะว่ายังไงไม่รู้ แต่เจ๊เนี่ย เจ๊คิดว่าตัวเองเก่งมากแล้วปีที่แล้วปล่อยให้มันเป็นเรื่องของตำนานไปเราโฟกัสที่ปัจจุบันเนี่ยคนนี้ยัง300,000แล้วเจ๊จะได้กี่บาท พี่คนนี้เนี่ยโบโบเบ้เบ้ยังถูก300,000เลยบางคนถูกเป็นล้านและเจ๊ล่ะเป็นเจ้าของตัวเลขเจ๊จะถูกกี่บาทเจ๊ฟื้นเลยเจ๊บอกเลยว่าเจ๊ฟื้นกับสายด่วนเลยค่ะ ฟื้นมีทำให้เจ๊มีกินมีใช้ ปลดหนี้ปลดสินให้เงินพ่อแม่ได้ นะคะเพราะ750อันนี้จริงๆแบบเจ๊ฟื้น หลายคนชอบคิดว่าเจ๊ให้หวยจนรวยแต่ไม่รู้หรอกว่าเจ๊อะทำไมไม่คิดว่าเจ๊ถูกหวยจนรวยบ้าง เจ๊ซื้อหนักทุกคน นะคะ โอเค แชร์ยังไม่ถึงเลยทุกคนอีก200แชร์เร็วๆอีก200แชร์เร็วๆมาอีก200แชร์ เจ๊จะให้แคปแล้วจะให้แคปแล้วค่ะ งวดที่แล้ว961ยังออก196เลยเจ๊ให้915ไง มา สายด่วนพร้อมและลิงก์ด้านล่างและกดเพิ่มเพื่อนนะคะ กลุ่มฟรีโอเคค่ะมา บอกว่ามาจากไลฟ์สดเจนุกนะได้ลาวเมื่อวานค่ะ มาเร็วๆมาขอหัวใจรัวๆค่ะใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาเลยแม่ นะคะขอโทษนะ เจนุกไม่สนับสนุนให้คนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะคะสนับสนุนให้ทุกคนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะขอพูดไว้ตรงนี้เลยนะ โอเคมาให้แคปเลย นี่ค่ะ นี่ นะคะ 7,000 คนก็ถือว่าเยอะแล้วสำหรับณตอนนี้ อันนี้เจ๊ได้ปล่อยไปนานแล้วนะคะมันเป็นเลขทำบุญ อันนี้คือเลขทำบุญนะคะเลขทำบุญ มันเป็นเลขทำบุญนะอันนี้เจ๊ได้ให้ไปนานแล้วนะคะ แล้วก็ อันนี้เลขความฝันค่ะ615ใครชอบตามนะคะ615นี้คือเลขความฝันนะคะเลขความฝันเลขมีแค่นี้ค่ะใครว่าเยอะไม่ต้องตามนะคะเลขความฝัน โอเค แล้วเรามาตามกันด้วยรัฐบาลไทยสายด่วนค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะมีแต่เลข3ตัวใครชอบ3ตัวจัดเลยค่ะลุ้นไปเลย3ตัว ใครอยากลุ้น3ตัวใครชอบ3ตัวจัดเลยค่ะแม่ๆทุกคน015 016 815 039ระวัง019ด้วยนะคะโอเคจัดเลยค่ะใครชอบตามไม่ชอบผ่านเดี๋ยวเจ๊มั่นใจว่าเลขที่เจ๊ให้ ยัง หาซื้อได้อยู่ นะคะ เจ๊คิดว่าเลขที่เจ๊ให้ยังหาซื้อได้อยู่ถ้าใครชอบตามนะคะลุ้น3ตัวไปก็ลุ้นไปเลยค่ะ3ตัววัดดวงไปเลยถ้ามันมาเดี๋ยวมันก็มาถ้ามันไม่มาก็ช่างมันทุกคนอย่าไปคิดอะไรมากถ้าวันนี้มันเป็นวันของเราเลขเราต้องเข้าถ้าวันนี้มันไม่ใช่วันของเราเราก็ต้องทำใจ เจ๊นุ๊กขอให้ทุกคนโชคดีนะขอให้ทุกคนโชคดี นะคะขอให้ทุกคนโชคดีแบบจริงๆเลยโชคดีเฮงเฮง โชคดีโชคดีแบบสุดๆเลยค่ะ นะคะ โอเคนะคะ โชคดีนะทุกคนทุกคนต้องโชคดีนะ โชคดีนะคะ ขอบคุณทุกคนสำหรับกำลังใจนะคะฝากกดติดตามเพจเจด้วยนะมันปิดกั้นหนักมากขอบคุณทุกคนทุกๆกำลังใจเลยนะคะเจนุกไม่สนับสนุนให้คนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายสนับสนุนให้ทุกคนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะขอบคุณค่ะขอให้ทุกคนโชคดีโชคดีโชคดี นะคะ